ผมก็ยืนกันอยู่กระจัดกระจายมากเลยนะครับทางนู้นเป็นไงบ้างครับ เดินผ่านมาเหรอครับ นี่มาจากรถไฟฟ้านะครับ ทางนี้ก็มีคนแอบอยู่ทางนี้เหมือนกันนะครับสวัสดีครับ
มีข้างบนเต็มแล้วครับโตะ
ทีมงาน ไหนครับเดี๋ยวดูหน่อยครับ
นี่
โอ้มาทำอะไรกันนะครับ ช้อปปิ้งเหรอครับ
ผมมาเล่นฟุตบอล <laughs> นู่นช้อปปิ้งสิใช่ไหม
มีคนไปเล่นฟุตบอลจริงๆนั่นไงใส่เสื้อฟุตบอลเลย
เออจริงว่ะ
นะครับไม่ทราบว่าให้เข้ามาได้ไหมนะครับแต่ก็อยากให้เข้ามาดูใกล้ๆนะครับบางคนก็ ตั้งใจมาอยู่ไกลๆนะครับเดี๋ยวนี้เข้ามาถ้าเกิดใครเข้ามาดูใกล้ๆก็เข้ามาเลยดีกว่านะครับ โอเค นี่ครับ เตรียมเพลงมาแทนเป็นไงบ้างครับวันนี้
ครับผม ก็มีเพลงเขาเรียกว่าเพลงใหม่และเพลงเก่าด้วยนี่
ครับ
ลองมาเซิร์ฟกันที่เพลงที่2ดีกว่า
ได้ครับ
มา
เธอ เคยบอกเอาไว้ จะรักกันจนสิ้นลมหายใจ จะไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงก็วันเวลาที่พาให้หัวใจ ให้คำสัญญาต้องจืดเลือนไป เหลือเพียงฉันอยู่ตรงนี้ ในชีวิตของเธอ เพื่อวันพรุ่งนี้ แต่ชีวิตของฉันต้องอยู่ด้วยลมหายใจของเมื่อวาน ก่อนยังไง วันนี้ฉันยังคงเหมือนเดิมไม่มีใครมาข้างมา ทุกอย่างยังคงเหมือนอดีตในวันนั้น แม้วันนี้ เธอนั้นจะไม่รักกันแต่หัวใจฉันคงยังไม่พร้อม ที่จะก้าวเดินต่อไป แต่ก่อนยังไง วันนี้ฉันยังคงเหมือนเดิมไม่มีใครมาเพิ่มเติมทุกอย่างยังคงเหมือนอดีตในวันนั้น แม้วันนี้ เธอนั้นจะไม่รักกัน แต่หัวใจฉันคงยังไม่พร้อม ที่จะก้าวเดินต่อไป
วันนี้ฉันยัง
คงเหมือนเดิมไม่มีใครมาเพิ่มเติม ทุกอย่างยังคงเหมือนอดีตในวันนั้น แม้วันนี้ เธอนั้นจะไม่ รักกัน แต่หัวใจฉันคงยังไม่พร้อม ที่จะก้าวเดินต่อไป